โอเคพร้อมเต็มตัว one two three
หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีค่ะ
หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีครับหุ้นซิ่งดีฤทัยประจำวันที่ 23 มกราคม 2568 ครับ
คลิปนี้ไม่ได้เป็นการชักชวนให้ซื้อหรือขายหรือให้ลงทุนแต่อย่างใด เป็นเพียงการวิเคราะห์หุ้นเท่านั้นนะคะ
ตั้งแต่แถลงนโยบายของรัฐของประธานาธิบดีทรัมป์นะหุ้นบวกนะ2วันนะครับ
อ่ะ โอเค
บวก 9.24 ครับวันนี้อยู่ที่ 1361.77 ครับแล้วก็ จุด บวกเพราะว่าแบงก์กับอิเล็กทรอนิกส์หนุนต่างชาติซื้อเข้า 1.7 พันล้านบาทนะตรงนี้ ให้แนวรับไว้ตรงที่ 1350 ครับ แนวต้านจะอยู่ที่ 1370 ครับอยู่ในกรอบนี้นะครับมูลค่าการซื้อขาย
อ่ะ
43,000 ล้านบาทครับ บทวิเคราะห์จากหุ้นสมาร์ทครับ
ต่างชาติซื้อเข้า 1.7 พันล้านบาท กองทุนซื้อเข้า 1.5 ล้านบาท โบรกเกอร์ขายออก 776 ล้านบาท ไม่ใช่ โบรกเกอร์ขายออก 776 ล้านบาท รายย่อยขายออก 2.4 พันล้านบาทค่ะ
ครับตัวที่1ครับ ลุ้นกลับนะ SC
SC ราคา 2 บาท 66 สตางค์ บวก 12 สตางค์ค่ะ
สายกราฟต่ำสุดจะเป็น2.48 บาทใช่ไหมครับ
ใช่
ตอนนี้เบรกต้านเดิมตรงนี้นะครับ2.64 บาทขึ้นมาที่2.70 บาทแล้วก็พักย่อที่2.66 บาทนะ
อ่า
นี่ก็ไปรอลุ้นต้านถัดไปจะเป็นตรงนี้ครับ2.78 บาทสำหรับสายกราฟนะครับ เป็นหุ้นต่ำสุดๆแล้วก็มีแบงเกอร์เข้านะครับวันที่15มกราคมถูกต้องไหมครับ
โอเคถูกต้อง
Time Frame 15 นาที มีสัญญาณนะลุ้นกลับเหมือนกันนะครับเพราะว่ามีวอลลุ่มเข้าช่วง2.58
อ่า
บาท 2.56 บาทเยอะ ครับสำหรับ
อ่า
SC ครับ
SC เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ก่อสร้าง ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value ระดับอยู่ที่ 14 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 2 บาท 56 สตางค์ แนวต้าน 2 บาท 76 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 2 บาท 86 สตางค์ค่ะ
บริษัทใครนะ
อือฮึ
เปิดที่2.58 บาทครับขึ้นไปสูงสุดที่2.70 บาทแล้วก็ปิดที่2.66 บาท สตางค์ครับตรงนี้ต้านสำคัญสาย EMA นะครับ2.78 บาท
อ่ะ
EMA 89 ครับ RSI 52.2629 ขอไปครับ 52.29 นะครับวอลลุ่มซื้อเข้า3ล้านขายออก1ล้าน ATC 200,000 ครับ
ส่วนงบของ SC มีกำไรค่ะ
ตัวต่อไป ACC
ACC ราคา 52 สตางค์ บวก 7 สตางค์ค่ะ
ขอดู time frame week นิดนึง มองว่า ลงสุดแล้วลุ้นกลับเหมือนกันนะครับแต่ถ้าหลุด46สตางค์จบนะเดี๋ยวนะ
อ่า อ่า
44สตางค์ครับถ้าหลุด44สตางค์จบครับสำหรับ
โอเค
ACC ครับอันนี้ขึ้นแท่งลุ้นกลับตัวนะครับ ต้านถัดไปจะเป็น62สตางค์ครับ Time Frame 15 นาทีก็มีสัญญาณมี volume เข้านะมี banker เข้านะ21มกราครับ
โอเค
แล้วก็21มกราเหมือนกันเข้า3แท่งนะแล้วก็ 20มกราครับสำหรับ
อ่า โอเค
ACC ครับ
ACC เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับทรัพยากร ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผล มี value ระดับอยู่ที่ 9 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 46 สตางค์ แนวต้าน 57 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 64 สตางค์ค่ะ
ลุ้นกลับอีกตัว2 ตัวนะ2ตัวที่ลุ้นกลับนะครับทั้ง
ใช่
SC แล้วก็ ACC ครับ อันนี้ขึ้นแท่งนะบิ๊กละ เปิดที่45สตางค์ครับขึ้นไปสูงสุดที่55แล้วก็ลงมาปิดที่52สตางค์ครับ ตรงนี้ EMA สาย EMA นะครับ EMA 89ครับ เอา EMA 200ก่อนใช่ไหม
ใช่
EMA 200จะเป็น59สตางค์ครับ EMA 89จะเป็น63สตางค์ RSI 43.98 ครับ volume ซื้อเข้า9ล้านขายออก8ล้าน ATC 700,000ครับ
ส่วนงบของ ACC ขาดทุนค่ะ
ครับตัวต่อไปครับ ลุ้นกลับแต่ว่าขึ้นแท่งแล้วนะ
อ่า
สำหรับ BEC ครับ
BEC ราคา 4 บาท 10 สตางค์บวก 30 สตางค์ค่ะ
แนวรับต่ำสุดจะเป็น3บาท74
อ่า
52วิกโลไหม
ไม่ใช่
เหรอ แล้วก็ต้านตรงนี้เอ้ยไม่ใช่สิ แนวรับต่ำสุดนะตรงนี้3บาท74ใช่ไหมแต่ว่าแนวรับพอจะให้ไว้ที่3บาท 94ถ้าหลุดตรงนี้ไม่น่าสนใจนะครับ
ใช่ อ่าโอเค
ต้านก็คือตอนนี้ยืนอยู่ที่ต้านครับ ถ้าเบรก4บาท12ได้ลุ้นไปต่อใช่ไหม
ใช่ แล้วก็
ต้านถัดไปจะเป็น4บาท22ครับ Time Frame 15 นาทีปิดโดดไหม
ใช่ ปิดดู
สำหรับ BEC ครับ
BEC เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับเทคโนโลยี ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 4 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 3 บาท 94 สตางค์ แนวต้าน 4 บาท 22 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 4 บาท 32 สตางค์ค่ะ
ก็คือช่อง 3นะ
ถูกต้อง
เปิดที่3บาท80ครับขึ้นไปปิดโดดที่4บาท10สตางค์ถูกต้องไหม
ถูกต้อง
แล้วก็เขาจะมี เบรก EMA 89 ที่3บาท98เนาะ
อ่า
แล้วก็ไปรอลุ้นเบรก EMA 200ครับ4บาท24สตางค์เราตีให้ 22 ตานะเรากลัวหลุดไง
โอเค
RSI overbought แล้ว
อ่า
71.65 ครับ volume ซื้อเข้า 700,000 ขายออก 200,000 แต่มีว่ามี ATC 14 ล้านนะครับ
โอเค ส่วนงบของ BEC มีกำไรค่ะ
ครับมีข่าวนะครับสำหรับ
อ่า
BEC ข่าว จากข่าวหุ้นบอกว่า BEC วิ่ง 6% โบกมองกำไร Q4 ฟื้นเด่น รับส่วนแบ่งทีหยด 2 กว่า
อ่า
100 ล้านนะครับ สำหรับ BEC ครับ ข่าวจากข่าวหุ้นครับ
เดี๋ยวส่งในห้องกลุ่มไลน์นะคะ
ครับ ตัวต่อไปครับตัวนี้พ่อมองว่าสวยนะ
อืม
สำหรับพ่อนะ BCH
BCH ราคา 15 บาท 10 สตางค์บวก 60 สตางค์ค่ะ
แต่ถ้าหลุด 14 บาท 10 สตางค์นะแนวรับนะ
อ่า
ก็ค่อยไปว่ากันเดี๋ยวดู time frame week
ไม่เข้าเป็น 52 วีคโลแล้ว
แล้ว
ใช่
มันหลุด low แล้วเนี่ย หลุด low แล้วเด้งกลับใช่ปะ
ใช่ ประมาณนั้น ถูกต้อง
โอเคครับ
เดลต้า
ลุ้นกลับนะครับลุ้นกลับอีกตัวเนาะ BCH แต่ว่ามีกำไรมีปันผลใช่ไหม
ใช่ อย่าพูดทีเดียว
โอเคครับรับ 14 บาท 10 สตางค์ครับต้านแรกจะเป็น 15 บาท 30อันถัดไปก็จะเป็น 15 บาท 90 ครับ
โอเค
สั้นๆไปก่อนนะเพราะว่าหุ้นยังออกทรงยังไม่ลุ้นกลับเฉยๆยังไม่ชัวร์เพราะว่า
อ่า อืมใช่
ตั้งเป้าที่ยังไม่ชัวร์เพราะว่า volume ยังเขียวยังไม่ peak เท่าไหร่
อ่า
สำหรับ BCH ครับ Time Frame 15 นาทีอ้าวปิดโดนเหรอ
ไม่โดน
มี volume ทยอยเข้าเก็บครับสำหรับ BCH
BCH เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับธุรกิจทางการแพทย์ ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value ระดับอยู่ที่ 140 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 14 บาท 10 สตางค์ แนวต้าน 15 บาท 80 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 16 บาท 80 สตางค์ค่ะ
เปิดที่ 14 บาท 60 ครับ ขึ้นไปสูงสุดที่ 15 บาท 20 แล้วก็ปิดที่ 15 บาท 10 สตางค์เกือบปิดโดดใช่ไหม
อ่า ใช่
สาย EMA ครับต้านแรกจะเป็น 16 บาท 29 เนาะดีเป็น 16.30 เนาะ
อ่า
ต้านถัดไป EMA 200 ครับ 17 บาท 76 สตางค์ครับ RSI 48.08 วอลุ่มซื้อเข้า 5 ล้าน ขายออก 2 ล้าน ATC 1 ล้านครับ
ส่วนงบของ BCH มีกำไรค่ะ
ครับ ตัวสุดท้าย
อ่า
ตัวนี้น่าจะ overbought แล้วมั้ง
อย่าง
อย่า TTB ครับ
TTB ราคา 1 บาท 90 สตางค์บวก 7 สตางค์ค่ะ
รอจังหวะพักนะเพราะว่าขึ้นแท่งแล้วใช่ไหม
ใช่แล้ว
ขึ้นแท่งยาวเลยวันนี้ไม่เคยบวกถึง7สตางค์นะ
อือหือ
สายกราฟจะเป็นแนวรับจะเป็นตรงเส้นแดงนี่แหละ1บาท83ครับ ต้านถัดไปจะเป็น 1บาท93แล้วก็ต้านสุดท้ายจะเป็น1บาท90 99 สตางค์จริงๆ2บาท
อ่ะโอเค
แต่เอาปลอดภัย
อ่า
1บาท99นะครับสำหรับ GTB ครับ
โอเค
Time Frame 15 นาที ดันตัวไปที่1บาท91และลงมาปิดที่1บาท90ก็ไม่มีอะไรนะครับแต่ว่ามีวอลลุ่มค่อนข้างพีคเลย
อืม อ่ะ TTB เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับธุรกิจการเงิน ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value ระดับอยู่ที่ 1,700 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 1บาท85 สตางค์ แนวต้าน1บาท94 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น1บาท99 สตางค์ค่ะ
อันนี้พ่อเสียวแวบเพราะว่ามัน
อืม
ปกติมันขึ้นแท่งแบบนี้มันจะพักก่อน
อ่ะใช่
เปิดที่1บาท83ครับขึ้นไปสูงสุดที่1บาท91แล้วก็ปิดที่1บาท90นะ ตอนนี้เบรกไปทุก EMA แล้วครับ ใช่ไหม
ใช่
RSI 62.53 ครับวอลลุ่มซื้อเข้า500ล้าน ขายออก299ล้านแล้วก็ ATC 82ล้านครับ
ส่วนงบของ TTB มีกำไรค่ะ
ครับ หมดหุ้นหมดข่าวนะใช่ไหม
ใช่ แล้วก็มี big lot เข้าก็คือ วายุ1 500 ล้านบาท มี BEC 53 ล้านบาท
อ๋อที่ตัวนี้ที่ติดสแกนเรา
อ่า มี Planet 22 ล้านบาท
นี่ทยอยเก็บ2วันแล้วใช่ปะ
BDMS 12 BTS 11
ประมาณนี้โอเคแล้ว
ไม่มีแล้ว โอเค
ครับ ก็จะมีตลาดขึ้นเครื่องหมาย CB หุ้น CB
อ่า
CV
อ่า โอเคหนูเห็นอยู่เมื่อกี้
ขึ้นเครื่องหมาย CB
โอเคค่ะ
โอเคครับหุ้นซิ่งดีฤทัยโชคดีวันพฤหัสครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ